เนี่ย สมุด เป็นมนุษย์ต่างดาว มาจากดาวศุกร์ มาไกลตั้ง 201 ล้านกิโลเมตร มาที่โลกเพื่อมาศึกษาพฤติกรรมและนิสัยของมนุษย์ แต่จะยังไงก็เถอะ นี่ไม่ใช่เวลามาเอ้อระเหยนะ
โอ้โหน้องแม่
เฮ้ย โจรล้วงกระเป๋า ทำงี้ได้ไงวะ โจร โจรค่ะโจร
โถ่เว้ย ไอ้พวกเด็กจุ้นจ้าน
พาราทำแบบนั้นทำไมอ่ะ บนดาวเราไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นเลย
ก็เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไง คนเราน่ะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะ
ฮะ ความซื่อสัตย์อะไรนะ ไม่เห็นเข้าใจเลย
งั้นเอาเป็นว่าจะอธิบายให้ฟังทีหลัง เรารีบไปโรงเรียนกันก่อนเถอะ เฮ้ยทุกคนแย่แล้ว วิชาต่อไปเราได้ยินมาว่าเขาจะสอบเก็บคะแนนอะ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เราได้โพยมาแล้ว เดี๋ยวเราส่งเข้ากลุ่มเลยนะ
พาราไม่เอาโพยเหรอ วิชานี้พาราไม่เก่งนี่
ไม่เอาหรอก เราบอกแล้วว่าทุกคนควรจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต การโกงข้อสอบก็เป็นความไม่สุจริต คะแนนที่ได้มาแบบไม่สุจริตน่ะ ได้มาเราก็ไม่ภูมิใจหรอก
งั้นเดี๋ยวเราช่วยติวแล้วกัน วิชานี้เราถนัด
โห โชคดีชะมัดที่ได้อ่านหนังสือก่อนสอบ
ใครมันจะไปรู้ว่าอาจารย์จะเปลี่ยนข้อสอบ
ก็เป็นผลมาจากการซื่อสัตย์สุจริตยังไงล่ะ
ก็ใช่แหละ แต่เราก็ช่วยเธอติวนะ งั้นผลตอบแทนของเราคือเธอต้องเลี้ยงขนมเรา
ถ้าจับได้จะเลี้ยง
ได้พาราได้
ตอนนี้สมุดได้เรียนรู้แล้วว่าความซื่อสัตย์สุจริตคืออะไร แล้วคุณล่ะ รู้หรือยัง